เก็บใส่ตู้แข็งนะคะ เราต้องเด็ดขั้วก่อนเนาะ อันนี้ซื้อพริกสด เรานึกว่าพริกสดนะคะ สามียกมาให้เป็นพริกที่อยู่ในตู้แข็ง แต่เขาไม่ยอมเด็ดขั้วให้ ยายจ๋าต้องมานั่งเด็ดขั้ว พริก2 กิโล สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้อยู่บ้านนะคะ สามีแวะร้านแขกซื้อของมาฝาก อุ้ยสุดดีใจเนาะ มะละกอแบบนี้สดมากเลยนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยเก็บได้นานเนาะ แถมได้มะเขือพวงมาด้วย พริกนะคะ เป็นพริกที่เรานึกว่าเป็นพริกสดเนาะ2 ถุงนางเอามาอวด ยายจ๋าเด็ดขั้วแล้วนะคะ เป็นพริกที่อยู่ในตู้แข็ง แต่ว่าแขกเขาใส่ตู้แข็งโดยที่เขาไม่ได้เด็ดขั้ว มะเขือพวง เดี๋ยวจะเด็ดแล้วก็เก็บเข้าตู้แข็งไว้ใส่แกงเผ็ดนะคะ วันนี้ สามีได้มาให้หลายอย่างเลย เนาะ อ๋อ โทรนะคะ บอกเพราะว่าน้ำปลาหมด ซีอิ๊วขาวหมดนะคะ โอ้โห นานแล้วไม่ได้ไปที่ร้าน ก็เลยให้เอาของพวกนี้มา เนาะ ก็จะมี เส้น วุ้นเส้นนะคะ ยายจ๋าชอบกินยี่ห้อนี้สะดวกสบายดีไม่ต้อง ตัดเนาะ เขาตัดมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลย4 ถุง เส้นขนมจีนยี่ห้อนี้นะคะ เส้นเล็กลวกง่ายอร่อยเนาะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วย ได้ซีอิ๊วขาว ถือว่าโอเคนะคะคุณสามี แต่สิ่งที่ดีใจที่สุด บ้านเราจะขาดวุ้นเส้นแล้วก็ขนมจีน ไม่ได้นะคะ ยายจ๋าชอบกินตำๆยำๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ แต่ของบอกเลยว่า ยิ่งกว่าร้านค้า ชำเล็กๆบ้านเราเลยนะ สำหรับของกินนะคะ น้ำพริกน้ำปลาพวกซอสอะไรพวกนี้เนาะ นี่ ทิปรส <laughs> ซีอิ๊วขาว แต่ว่าสิ่งที่ถูกใจก็คือนี่ ทั้งสดทั้งอ่อนเลย โอ้โห สุดยอดนะคะ เนาะ ถึงเราจะอยู่เมืองนอกเดี๋ยวนี้ถือว่าหากินง่ายนะคะ ร้านแขกก็ ถือว่าถูกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ราคาก็ขึ้นนิดนึงเนาะ มะเขือคางกบนะ บ้านเราใช่ไหม ถ้ามะเขือเปราะร้านไทยเขาก็จะแพงหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยร้านแขกนะคะ แถมได้กินสดๆใหม่ๆ ถ้าแบบเนี้ยอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเห็นไหม ข้วนเขาสดมากๆเลย เห็นใหม่ๆอย่างนี้ ถ้ายายจ๋าไปบอกเลยนะ เอามาเยอะกว่านี้นะคะ นี่สามีเอามาให้2 กิโล <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกกันเนาะ นะคะทำได้หลายอย่าง จริงๆแล้วมะเขือยายจ๋าชอบกินดิบ ตุ้ยนะคะเนาะใส่ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋า มาอวดค่ะมาอวดผักเนาะ <laughs> แล้วเดี๋ยวมีเมนูต่อไปนะคะวันนี้แกงอ่อม ผักชีลาวหลังบ้านไม่มีมะเขือใส่นะคะมะเขือตามหลังมาเดี๋ยวเราต้องต่อเมนูต่อไปนะคะ <laughs> แค่นี้นะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาอวดผักเนาะอวดมะเขือ นะคะเดี๋ยวจะมาเด็ด ควนมะเขือพวงใส่ตู้แข็งกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมเนาะครัวต่างแดน byยายจ๋าแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวต่างแดนทำอาหารบ้านๆกินแบบบ้านเฮาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ